ไปไหน ได้รถมาใหม่ครับ เล่นรถครับ โอ้ย น้องก้องอยู่นู่น น้องก้าอยู่นี่ ถ่ายมา ถ่ายมา โอ้ โอ้ รถอะไรลูก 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 โอ้ย น้องก้อง น้องก้าเล่นรถ อู้ ให้ขึ้นสะพานไปสิ ให้รถขึ้นสะพานดิ เออ ให้รถขึ้นสะพานก่อน โอ้ รถขึ้นสะพาน <laughs> เก่ง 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 เก่งอ่ะ เออ รถขึ้นสะพาน ไอ้